วันนี้น้องนงพามาชมบรรยากาศฟาร์มเพื่อนเถ้าแก่ อยู่ห่างกันประมาณ ห้า กิโลค่ะ
อันนี้ของเพิ่นจะแยกเด้อจ้ะ แม่ลูกอ่อนเพิ่นจะไล่เข้าฝั่งข้างหลังจั่งซี้ ก็เป็นประตูเป็นคอกเปิดได้คือกัน แต่ว่าแม่พันธุ์ที่บ่ได้เป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่นก็จะ นี่ให้อยู่คอกรวมแบบนี้ แต่ละฟาร์มการจัดการก็บ่คือกัน แม่ลูกอ่อนนี่เพิ่นจะแบ่งอยู่โตไผโตมันเลย อันนี้พอลูกโตเริ่มเริ่มโตใหญ่แล้วเพิ่นก็จะเอามารวมกันแบบนี้ อันนี้ลูกยังอ่อนอยู่นะจ๊ะ เอ้ย ไปแล้วบัดนี้ย้านคน <laughs> อันนี้เป็นช่องของงัวน้อย เพิ่นแบ่งไว้ให้มันมุดเข้ามุดออกหาแม่ได้เห็นบ่จ้ะ นี่จะมีช่องมุดเข้าออก มันจะเข้าออกได้แค่งัวน้อยงัวใหญ่สิมุดเข้ามุดออกบ่ได้ นั่นกำลังออกไปแล้ว อันนี้ก็สิไปกินนมแม่นะจ๊ะ ก็สิมีช่องเทอาหารให้ลูกงัวต่างหาก แต่ละคอกบ่คือกัน แต่ละฟาร์มบ่คือกัน อันนี้ก็จะเป็นคอกงัวรุ่น น่าจะเป็นงัวสาว เพิ่นก็แยกต่างหาก รางอาหารเพิ่นก็บ่คือกันกับฟาร์มน้องนงจ้ะ มีรางปูนมีรางผสม งัวน้อยเพิ่นมีป้ายคอใส่พร้อม ป้ายขาวเบอร์แม่ เบิ่งเพิ่นมีสายคล้องคอแม่นำเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นตัวจับ เป็นตัวจับสัญญาณเวลางัวขึ้นหรือว่างัวเป็นสัด มันก็จะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนเข้าในคอมหรือเข้าในโทรศัพท์เถ้าแก่ มาแล้ว นะคะ ตัวจับนี่มันจะมีตัวปุ่ม ปุ่มเป็นตัวจับสัญญาณ ตัวจับสัญญาณแล้วก็ส่งไปทาง อันนี้มันเพิ่นจะมีสายแลนนะคะ สายอินเทอร์เน็ตเพิ่นส่งไป นี่นะจ๊ะ หัวอาหารเพิ่นก็กินแบบเป็นอาหารกระสอบ
มาหาคนมาหาเขาพูดแมวผู้นี้กันละว่า
เป็นพาเลตเป็นรถมาส่งแบบนี้เลย บ่ได้ปั่นเองคือฟาร์มน้องนงนะจ๊ะ สั่งสำเร็จนี่เป็นกระสอบแบบนี้มายกเทยกเทได้เลย
เวลาให้เปี้ยงหอกใส่รถกระบะก่อน
คอกก็เฮ็ดบ่คือกัน
เปี้ยงมันจะให้ท่านี้ผมจะให้ความจริง
การแยกการขังเพิ่นก็ขังตัวเดียวขังสองตัว